สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเลนส์มุมกว้างที่สุดในซีรีส์เลนส์ prime เป็นเลนส์ไฮบริดทำงานได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ วี ซี เอ็ม โฟกัสได้รวดเร็ว smooth และแม่นยำที่สุด ซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ แอล วี ซี เอ็ม เรามา unbox กันนะครับว่าเลนส์ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างในกล่องนะครับ เลนส์เพานะครับสำหรับใส่เลนส์นะครับ จะชื่อรุ่น แอล พี หนึ่งสองหนึ่งเก้า hood lens นะครับ อี ดับเบิลยู เจ็ดสิบสาม เอช Rear Filter Holder สุดท้ายนะครับ เลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ แอล วี ซี เอ็ม เลนส์ตัวนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและความยาวประมาณ เจ็ดสิบหกจุดห้า คูณ เก้าสิบเก้าจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าร้อยสิบเก้ากรัม เรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างชิ้นเลนส์กันนะครับ จะมีทั้งหมด สิบห้า ชิ้นเลนส์ใน สิบเอ็ด กลุ่มนะครับ โครงสร้างชิ้นเลนส์พิเศษที่ให้มากับเลนส์ตัวนี้นะครับ จะเริ่มจาก Super ยู ดี Lens หนึ่งชิ้น ยู ดี Lens สองชิ้น จะช่วยลดความคลาดเคลื่อนสี แล้วก็ยังมี จี เอ็ม โอ Acrylic Lens สองชิ้นที่ขั้นตอนการผลิตการหลอมชิ้นแก้วภายใต้อุณหภูมิสูง ทนต่อรอยขีดข่วน เพิ่มความคมชัด และแก้ขอบภาพบิดเบี้ยว บี อาร์ Optic Lens ควบคุมการหักเหแสงสีน้ำเงิน ลดความคลาดเคลื่อนสีขอบม่วง เอ ซี เคลือบลดแสงสะท้อน แก้แสง flare เพิ่ม contrast แม้ถ่ายย้อนแสง และสุดท้าย เอส ดับเบิลยู ซี ชั้น coat ระดับนาโน ลดแสงสะท้อน แก้แสง flare เพิ่มความคมชัด จะมีวงแหวนด้วยกัน สาม วงแหวน เริ่มต้นจากวงแหวนที่เป็นวงแหวนโฟกัสนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ วงแหวนโฟกัส แล้วก็วงแหวนสำหรับปรับค่ารูรับแสงค่า F นะครับ ตัวนี้จะปรับได้นะครับ แล้วก็วงแหวนที่เป็น control ring นะครับ สวิตช์ที่เป็น auto focus แล้วก็ manual focus นะครับ จากตรงนี้มีสวิตช์สำหรับล็อกค่า F นะครับ วงแหวนค่า F แล้วก็ปุ่มตัวนี้สำหรับ assign ให้เป็นค่าต่างๆได้เลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหน้าเลนส์อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งใช้ร่วมกับฟิลเตอร์หน้าเลนส์หน้า หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรได้เลย ฝาหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับ lens cap จะเป็นรุ่น อี หกสิบเจ็ด ทู แล้วก็ท้ายเลนส์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ Dust Cap อาร์ เอฟ นะครับ เรามาดูรายละเอียดของเลนส์ตัวนี้กันนะครับ เลนส์ตัวนี้เมื่อใช้กับกล้อง mirrorless ที่เป็น full frame จะได้ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร แต่เมื่อใช้กับ เอ พี เอส ซี จะอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตร ระยะโฟกัสเข้าใกล้สุดของตัวนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ อัตราขยายสูงสุดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เท่านะครับ รูรับแสงของเลนส์ตัวนี้นะครับ จะมีขนาด เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถึง สิบหก นะครับ มีม่านรูรับแสงอยู่ที่ สิบเอ็ด ใบ จะไม่มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้ครับ หน้าเลนส์เองนะครับ ตัวนี้จะเคลือบด้วย Fluoride Coating นะครับ ทำความสะอาดง่ายเมื่อเกิดรอยคราบมัน หรือรอยนิ้วมือบนหน้าเลนส์ แนะนำการลงทะเบียนนะครับ ให้ลงทะเบียนภายใน สามสิบ วัน วงเล็บนะครับ นับจากวันที่ซื้อ ตัวกล้องนะครับ ขยายเวลาจาก สิบสอง เดือนเป็น สิบห้า เดือนนะครับ ส่วนเลนส์นะครับ จาก สิบสอง เดือนเป็น ยี่สิบสี่ เดือนครับผม
Canon, delighting you always.